สวัสดีค่ะ โมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กค่ะ อุ๊ย ภูมิใจเหลือเกิน เป็นสะใภ้เดนมาร์ก <laughs> เล่าสู่กันฟังเนาะ ก็เหมือนเคยค่ะ โมนาก็อยากจะเป็นกำลังใจสายฝอ เหมือนเดิม ช่วงนี้ประเทศไทยอ่ะ ที่ล่าสุดเนาะ ที่เราได้ยินมา ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้ยกเลิกการตรวจ เอ ที เค ทุกอย่างก่อนเดินทางเข้าไทยเนาะ อันนี้คือระบบสายการบินนะคะ ที่ข้ามประเทศเนาะ โมนาก็อยู่ในสถานที่ทำงานเหมือนเดิมค่ะ แต่โมนาก็คือพับผ้าไปโมนาก็ทำงานไปนะ ไม่ใช่โมนามายืนคุยเฉยๆนะ แต่ก็มีบางคลิปที่ว่า <laughs> แอบถ่ายแอบทำมันเนาะ โอเคค่ะ วันนี้โมนาก็พูดต่อเนาะ โมนาอยากจะเล่าสู่กันฟังว่าหนึ่ง บางทีฟังหลายๆคลิประหว่าง อ่า เขาเรียกว่าอะไร สายฝอ สายฝอบ้านนอกจริงๆนะ บ้านนอกบ้านนอกมากๆ เออ สมัยโมนา ก็ยังคิด คือหนึ่ง เปรียบเทียบตัวเองทั้งหมดเลย ในใจที่ตัวเองเคยคิดเคยทำหรือเคยอะไรมา โมนาอยากจะมาเล่าสู่กันฟังว่า โมนาเคยกลัว หนึ่ง กลัวอย่างที่หนึ่ง ตอนที่จะเดินสายฝอ กลัวอย่างที่หนึ่งก็คือ อุ้ยกลัวโดนทำร้ายร่างกาย กลัวโดนเขา กลัวโดนเขาจับหมกป่า ก็มีหลายๆอย่าง แต่อย่าให้พูดออกมานะคะ เพราะว่าบางทีการทำคลิป เราพูดเสียวๆอะไรมากออกมามากๆก็ไม่ดีเนาะ แต่ให้เปรียบเทียบให้มองเปรียบเทียบให้เห็นภาพเนาะ กลัวหมกป่าอะไรเงี้ย กลัวฝรั่งทำร้ายร่างกายแล้วก็หมกป่าอะไรเงี้ย ก็ไปคิดเอาเองว่าอะไรเนาะ นั่นแหละ หลังจากนั้นมาโมนาก็กลัว คือกลัวว่าจะมีแฟน อยากมีแฟนฝรั่ง แต่ก็กลัวว่าเขาจะทำร้ายร่างกายเราหรืออะไรเราก็แล้วแต่ คือทำให้เราเจ็บ ทำให้เราปวด หรือว่าทำให้เราไม่มีกิน หรือว่ากักขังหน่วงเหนี่ยว หรือว่าไม่ให้เรากินอาหารนู่นนี่นั่น อยากจะบอกว่าตรงตรงนั้น พอดีมีคนเดินผ่านต้องยิ้มให้เขาหน่อย เพราะว่าเราเป็นแม่บ้าน เราต้องยิ้มแย้มแจ่มใสกับ นักเรียน นี่เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนอารมณ์ได้ทันทีเลยนะโมนานะ คือหนึ่ง เป็นคน เป็นคนหลายอารมณ์แต่การพูดเนาะ เราก็อยากแบ่งปันให้ฟังว่าที่ ที่เรากลัวน่ะ โมนาอยากจะบอกว่าบางคนก็เจอจริงแบบนั้น แต่สำหรับบางคนเขาก็ไม่เจอ เขาก็ happy ending ดี ทำไมอ่ะ ดวงเราจะเจอเรื่องร้ายๆอย่างนั้นตลอดเลยหรือ เรายากจนเราไม่มีจะกิน เราไม่มีจะใช้ ในเมื่อเราอยากจะหลุดพ้นจากตรงนั้น ถ้าเราไม่ลุย ถ้าเราไม่ไม่ไปไม่เสี่ยง อย่างที่โมนาทำคลิปทุกครั้งบอกทุกครั้งว่าให้ลงไปในแหล่งชุมชน หรือลงไปในแหล่งท่องเที่ยวของฝรั่ง ตรงไหนฝรั่งอยู่ลุยมันตรงนั้นเลยค่ะ อันนี้คือเมียฝรั่งสายฝอสายดำเนาะของสำหรับโมนา โมนาคำว่าสายดำคือสายลุยนะคะ เหมือนสายลุยนั่นเลยเนาะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นเมียฝรั่งสายลุย <laughs> คือลุยเองค่ะ โมนาเดินคนเดียวนะคะ โมนาไปหาฝรั่งคนเดียว ไปลุยคนเดียวเลย คือ ทำไมโมนาเป็นคนแบบนั้น โมนาคือ โมนาไม่ชอบผูกมัดกับใครหรือว่าไม่ชอบแบบ คือเวลาเราจะไปทำงานเนี่ย จะต้องเอาเพื่อนไปจะต้องติดเพื่อนนะ ฉันต้องมีเพื่อน ฉันจะต้องหาเพื่อนไปเฮ้อ โมนาไปเองลุยเองหนึ่งดูที่ศักยภาพของตัวเองหนึ่งเราหางานพิเศษแล้วเราต้องหางานประจำอย่างที่โมนาบอกทุกคลิปทุกครั้งที่โมนาทำคลิปขึ้นมา ให้หางานหลักแล้วหางานเสริมเนาะหางานหลักเพื่อหนึ่งคุ้มกันคุ้มคุ้มเราว่า คุ้มเราว่าเราต้องมีเงินจ่ายค่าห้อง เพราะว่าเราไปต่างบ้านต่างถิ่น เราไปในถิ่นท่องเที่ยวค่าห้องทำใจไว้เลยมันต้องแพง โมนาเคยอยู่ห้องแคบๆเล็กๆ ห้องแคบๆเล็ก ๆ ห้องน้ำห้องนอนในที่เดียวกัน ห้องนอนก็คือมีแค่เตียงเดี่ยว แล้วก็มีห้องน้ำไปเลย โมนาเคยอยู่ค่ะ โมนาไม่ใช่ว่า แล้วก็แม้กระทั่งอยู่ในบ้านหลังเดียว แต่ห้องเขาซอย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 เป็นห้องเช่าให้เราห้องน้ำใช้ห้องรวม และอ่างน้ำ โมนาจ๋าพูดเบาๆพูดช้าๆค่ะ และอ่างน้ำเป็นอ่างน้ำที่ อาบรวมกัน แต่เราก็ คือหนึ่งถ้าเราอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน อันนั้นคือกรณีสมัยอยู่ห้องเช่าที่เป็นบ้านหลังเดียวกัน อยู่หัวหินนะ โมนาเคยเคยอยู่หัวหินซอย รู้สึกว่าจะเป็นซอยโค้งพระจันทร์อะไรนี่แหละโมนาถ้าโมนาจำไม่ผิดเนาะ ซอยโค้งพระจันทร์โมนาไปอยู่ไปเช่าบ้านเป็นหลัง ตอนนั้นเป็นเป็นบ้านสาวโสด เช่าบ้านเป็นหลังก็จะมีสาวโรงงานจะมีสาวสนามกอล์ฟเพราะว่าโมนาอยู่ติดติดกับสนามกอล์ฟ มีสาวโรงงานสาวสนามกอล์ฟสาวบาร์สาวอะไรคือมีทุกอาชีพค่ะ แต่เป็นสาวโสดที่มาอยู่ตรงนั้น เราจะไม่พาผู้ชายผู้ชายสูงอายุ หรือผู้ชายบรรลุนิติภาวะเข้ามาในหอในในบ้านหลังนั้น แต่โมนาพาเข้าคือโมนาพาลูก ลูกโมนายังเล็กอยู่ตอนนั้นลูกโมนายังเล็ก โมนาแยกกับอดีตสามีอยู่นี่คือลูกโมนายังเล็กนะ ดูใจโมนานะ โมนาสู้ โมนาอยากให้ลูกโมนาได้มีอยู่มีกิน โมนาสู้ตั้งแต่ลูกโมนายังเล็ก แต่โมนาก็ขอขอบคุณอดีตสามีที่เขาก็เลี้ยงดูลูกอย่างดีเนาะเลี้ยงดูลูกดีมากเลยค่ะ เขาไม่ไม่เอ่ยปากสักคำนะ ว่าจะขอเงินโมนาสมัยโมนาอยู่คนเดียวแล้วอยู่ห้องพักเนี่ยเขาไม่ขอเงินนะ แต่มีโมนาแหละที่แบบรู้สึกละอายใจว่าเอยเราไม่ได้ช่วยสามีเลยนะ อดีตสามีเลยนะ แต่โมนาเวลาลูกมาหานี่โมนาให้ลูกกินอิ่มโมนาถึงได้บอกว่าถ้า โมนาต้องคิดสมัยแต่ก่อนอ่ะ โมนาอยู่ทำงานอ่ะ หัวหิน ต้องมีงานหลักงานรอง งานรองเพื่อเป็นค่าขนมให้ลูก งานหลักเพื่อเป็นที่เป็นจ่ายค่าเช่า ค่าอยู่ค่ากินของเรา อันนี้อ่ะพูดมาแล้วก็วนมาถึงปัจจุบันนั่น อันนั้นคืออดีต ทุกครั้งที่โมนาพูดอะโมนามีอดีตทั้งหมดค่ะ คือโมนาผ่านมาหมด โมนาผ่านมาแล้ว โมนาผ่านมาแล้ว โมนาผ่านความลำบากผ่านความเหนื่อยผ่านความยากผ่านการนอนเสื่อผืนหมอนใบ พอมาถึงวันนี้โมนาอยากจะบอกว่าโมนาดีขึ้นมากเลยสิบปีการันตีได้ ถ้าเราแบบพอเพียง และอย่าลืมถ้าเราจะมาอยู่ต่างประเทศเคลียร์หลังบ้านให้เรียบร้อยนะคะ เคลียร์หลังบ้านให้เรียบร้อยเนาะทุกวันนี้โมนา happy ending ดีมากๆ ระหว่างที่ตกลงปรงใจกับลุงแหยนแล้วนะมาถึงตกลงปรงใจพอตกลงปรงใจกับลุงแหยนแล้วเป็นแฟนกัน ลุงแหยนก็เริ่มปฏิบัติการหนึ่งโมนาก็เริ่มปฏิบัติการหนึ่งโมนาช่วยเขาทำความสะอาดในบ้าน ไปสัปดาห์แรกก็ทำความสะอาดห้องห้องรับแขกโต๊ะรับแขกอะไรทั้งหมดทำความสะอาดทั้งหมด สัปดาห์ต่อมาคือเราไม่ได้ทำปุ๊บทีเดียวจบ เราทำแค่เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ เพราะว่าโมนาจะไปหาลุงก็แค่วันเสาร์อาทิตย์ หลังจากที่ทำความสะอาดในห้องครัวห้องห้องนั่งเล่น โมนาก็เริ่มปฏิบัติการอีกสัปดาห์หนึ่งก็เริ่มทำความสะอาดห้องนอน โมนาเคลียร์ห้องนอนแกยังไง เคลียร์เรื่องเสื้อผ้า เพราะว่าแกอยู่คนเดียวมาเป็น เจ็ดแปดปี เสื้อผ้าแกเก่าๆ เสื้อผ้าแกเยอะมาก ลุงแหยนเฉพาะเสื้อผ้าในห้องนอนห้าถุงดำค่ะ เสื้อผ้าที่แกไม่ใส่เลยนะ เสื้อผ้าที่แกไม่ใส่นะ เพราะว่าตู้แกมีหลายสี่ห้าตู้สี่ห้าตู้เออแล้วแกวางโต๊ะนู่นโต๊ะนี้คือเต็มเต็มห้องไปหมด ห้องนอนเล็กๆนะห้องนอนเล็กๆนะแต่เสื้อผ้าแกห้าถุงดำโมนาเก็บเคลียร์ทิ้งหมดโมนาถามแกนะโมนาบอกว่าที่รักมานั่งนี่ให้แกนั่งบนแกตัวใหญ่เนาะก็คือแล้วโมนาอยากทำเอง ให้แกนั่งเห็น อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เราแสดงก่อนที่เราจะอยู่กับเขาให้เขารู้ว่าเราเป็นแม่บ้านแม่เรือนนี่นี่คือการเรียกน้ำย่อย นี่เรียกผู้ชาย เรียกผู้ชาย ดึงดูดผู้ชายไงเนาะการดึงดูดผู้ชายนั่นแหละ โมนาก็ทำความสะอาดห้องนอนโมนาทำความสะอาดห้องนอนเอาเสื้อผ้าแกไปทิ้งแล้วให้แกมานั่งบนบนบนที่นอนเลยแล้วบอกว่าที่รักตัวไหนเธอใส่ได้ เธอจะเอาเธอเธอเลือก อันไหนที่ไม่ใส่ฉันทิ้งหมดเลยฉันเอาไม่ใช่ทิ้งนะคะ เอาไปบริจาคอ่าเป็นสินค้าอ่าเป็นอ่าเป็นเสื้อผ้าที่ให้อ่ามูลนิธิเขาขายเนาะขายเพื่อช่วยคนอื่นนั่นแหละ โมนาก็บอกแกว่าเลือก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 ทิ้งเลือกไปบริจาคได้ห้าถุง แกก็ยิ้มเลยห้องสะอาดขึ้น พับผ้าให้แกเรียบร้อย แล้วก็แยกโซนเลยค่ะ โซนเสื้อผ้าแก แล้วก็โซนเสื้อผ้าแกโซนไหนใช้โซนผ้าปูที่นงผ้าปูที่นอนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบ้านหลังนี้มีสามห้องนอน บ้านหลังนี้มีสามห้องนอนแกผ้าปูที่นอนแต่ละห้องแต่ละไซส์ก็ไม่เหมือนกันโมนาก็เลยจับแยกว่าห้องไหนเป็นห้องไหนเนาะนั่นแหละโมนาก็อยากจะบอกว่าอันนี้เล่าถึงแค่ห้องนอนนะ เล่าถึงแค่ห้องนอนว่าโมนาทำตรงนี้เนาะเดี๋ยวอีกคลิปหน้าโมนาจะบอกว่าดีอย่างไงเมื่อเจอลุงแหยนแล้วก็เมื่อเจอฝรั่งและเจอฝรั่งที่อายุมากกว่าเราดีที่สุดค่ะโมนาว่าดีที่สุดเนาะเขาเข้าใจเขาเข้าใจหัวอก เขาเข้าใจหัวอกเราโอเคค่ะวันนี้โมนาก็ปาไปเก้านาทีแล้ว หรือว่าอยากจะฟังต่อ อ่ะฟังต่อนิดนึงฟังต่อนิดนึงอ่ะฟังต่อนิดนึงเรื่องดีๆเนาะเรื่องดีๆหลังจากที่โมนาเคลียร์ทำเคลียร์การทำความสะอาดห้องนอนไปแล้วคราวนี้อ่าห้องนั่งเล่นอ่ะเราก็ เคลียร์เรียบร้อยแล้วทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วแกก็มานึกแกก็มาพูดว่าลุงนะแกมาพูดว่า ถ้าเราตกลงปรงใจกันแล้วถ้าเราคิดจะมาอยู่ด้วยกันแล้ว เราต้องเริ่มปฏิบัติการอ่า modify บ้านใหม่นั่นเห็นไหม การ modify บ้านใหม่ของลุงลุงก็เริ่มตั้งแต่ตรงไหนฉันบอกว่าโมนาก็พูดว่า โมนาถ้าเราอยู่ด้วยกันอ่ะ ถ้าคุณยังอ่าพื้นพื้นห้องพื้นห้องอ่า พื้นห้องนั่งเล่น มันเป็นพื้นพรมคนคนเก่าบ้านเก่าคนเก่าที่เขาขายให้แกเป็นพื้นพรมแล้วพื้นพรมอ่ะมัน มันมันสกปรกคือ ผ่าน ผ่านสนามมาเยอะผ่านสนามมานานเนาะมีทั้งรอยเลอะมีทั้งรอยวารอยเครื่องดงเครื่องดื่มเลอะเทอะเป็นจุดๆๆๆแกเลยบอกว่าถ้างั้นแกจะโละออก เพราะว่าโมนาแพ้ฝุ่นด้วย โมนาเป็นคนถ้าดูดฝุ่นบ่อยๆโมนาจะจามฝุ่นมันกระจายโมนาจะจามแกเลยจะเปลี่ยนจากพื้นพรมเป็นพื้นไม้เนาะนี่ก็เป็นจุดหนึ่งนี่ก็คือจุดแรกที่เราเริ่มต้น เริ่มต้นกันด้วยดีคือเขามีอะไรเขาจะถามแล้วเขาจะบอกเราแล้วเขาจะอ่า เอ่อ อยากจะพูดคำว่าให้เกียรติมันก็ไม่ถึงขนาดว่าให้เกียรติอยากจะพูดคำว่า มีส่วนร่วมอันนี้มีส่วนร่วมค่ะเพราะว่า โมนาทำงานเช้าแล้ว สัปดาห์ที่แก จะไปดูพื้นพื้นที่ปูในห้องนั่งเล่นแกให้เราเป็นคนตัดสินใจโมนาจึงจึงเริ่มมีใจว่าอุ๊ยเขาให้เรามีส่วนร่วมในการตัดสินใจการทำอะไรอะไรในบ้านเขามันเป็นมันเป็นมันเป็นอะไรที่เปิดใจให้กับเรามากๆเปิดใจให้กับโมนามากๆที่ได้มีส่วนร่วม ส่วนร่วมในการตัดสินใจแต่ไม่ช่วยเงินนะจ๊ะโมนาไม่ได้ช่วยเงินนะ แค่ร่วมตัดสินใจกับแกเฉยๆว่า เอ่อแกจะ แกจะปูพื้นเนาะนี่เห็นไหมโมนาทำงานด้วยนะโมนาพับผ้าเห็นไหมโมนาพับผ้าด้วยนะคะพับผ้าหลายสีหลายอย่างก็ใช้แต่แต่ละอย่างกันเนาะนั่นแหละเนาะก็เลยเป็นอะไรที่อยากจะบอกว่าทุกคนถ้าเจอคนดีแล้วถ้าคิดว่าใช่ แล้วเจอคนที่อายุไม่มากเกินไป มันก็พออะลุ่มอล่วยกันได้ ก็ถือได้ว่า เอ่อ ลุยเถอะค่ะ ลุยเถอะค่ะ สายฝออย่ากลัว คือหนึ่ง สมัยแต่ก่อนอาจจะกลัวที่อย่างที่โมนาพูดต้นคลิปว่ากลัวทำร้ายร่างกายนู่นนี่นั่น สมัยนี้มีอาจจะมีน้อย แต่ตรงจุดที่ดูแล้วมันคือทำร้ายร่างกายนู่นนี่นั่น อะไรที่ไม่ดีไม่ดีดูไว้เฉยๆ แต่พอเราดูหลายๆคลิปหลายๆคนหลายๆอย่างสำหรับสะใภ้ต่างประเทศเนาะ สะใภ้ต่างแดนเนี่ย ถ้าเราดูแล้วเหตุการณ์ทุกคนที่เกิดขึ้นอ่ะ มันอาจจะไม่เกิดกับเราก็ได้ หรือถ้ามันจะเกิดกับเรา เรารู้ไว้แล้ว แนวทางคือเราเคยฟังแล้ว ฟังเรื่องของพี่คนนี้นะ ฟังเรื่องของพี่คนนี้นะ ฟังแล้วมันเข้าหูเรา เราก็หลบหลีกหลบเลี่ยงซะ ถ้ายังไม่ได้ตัดสินใจที่จะมาอยู่ ก็ตัดผู้ชายคนนั้นออกไปเลย ถ้าคนไหนที่ประเภทรุนแรงทำร้ายร่างกายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่ไอ้เรื่องอื่นๆน่ะ เดี๋ยวเรามาปรับกันทีหลัง มันไม่ยาก เพราะพวกเราลำบากมากกว่านี้ เราเราลำบากกันมาเยอะแล้ว โอเคค่ะ วันนี้โมนาก็คลิปยาวแล้วเนาะ อยากจะฝากบอกว่า สายฝอ ขอให้ได้ ขอให้โดน ขอให้เจอคนถูกใจ และขอให้เจอคนอุปถัมภ์ค้ำชูเรา และขอให้เจอคนที่เลี้ยงดูเราจริงๆ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ